สวัสดีครับชาว FPSThailand ครับ วันนี้พี่แว่น มีรีวิวสั้นๆมาให้ชมกันนะครับผมนั่นก็คือนี่ฮะ ว้าว มีดที่น่าจะขึ้นชื่อว่าแพงที่สุดของคนไทยที่เคย ที่เคยอ่า เปิดกล่องได้มามีน้องคนหนึงครับ เปิดกล่องเดียวเลยครับได้มา มันมูลค่าประมาณ หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น บาทนะผม มีคนซื้อแล้วเป็นคนไทยเหมือนกันที่อาศัยอยู่ใน อ่า อเมริกานะครับผมสหรัฐอเมริกานะฮะก็ เดี๋ยวแว่นเข้าไปดู แป๊บหนึ่งนะฮะ มูลค่าเงินจริงเท่าไหร่พี่แว่นขอไม่บอกละกันนะฮะแต่ก็พี่แว่นผ่านกลางให้ ฝ่ายหนึ่งโอนมีดมาให้พี่แว่นฝ่ายหนึ่งโอนตังมาให้พี่แว่นแล้วก็พี่แว่นก็ค่อยส่งของต่อไปแม่ง เหมือนเป็น อ้าวแล้วทำไมไม่เปลี่ยนมีดเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> อ่า replace นะครับผม เอาใหม่ คีย์ล็อตนี่ก็แข่งอยู่นะ เออใส่ก่อน โอเคใส่อยู่แล้ว Play offline รอสักครู่นะฮะ เป็นมินิรีวิวเพราะว่าตอนนี้ <laughs> ตอนที่พี่ถ่ายคลิปเนี่ย สิบกว่าคนในห้อง TeamSpeak ก็ยังรอพี่แว่นเทรดต่อไปอยู่นะฮะ อ่ะ นี่ฮะ StatTrak นะครับผม ปึ๊บ ก็ Crimson Web ลายเต็มนะฮะเพราะว่าเป็น Factory New แต่ก็มี ถลอกตรงขอบสันนิดนึงไม่ไม่ใช่ปัญหาครับ เจ้าของมีดที่ซื้อไปดูแลต่อนี่ก็ เขาสะสมมีดลาย Crimson Web แทบทุกลายนะฮะ และเป็น StatTrak ด้วย นี่ ประมาณนี้เนาะโอเค แพงจริงๆ <laughs> ขอบคุณครับ